เปิดกลลวงคนทำงานแก๊งคอลเซ็นเตอร์ วาดฝันวิมานงานต่างประเทศรายได้ดี จบที่ฝันสลายกลายเป็นขุมนรกแก๊งสแกมเมอร์ งานต่างประเทศในฝันงานสบายรายได้ดีล้วนเป็นความหวังของใครหลายคนที่ใฝ่ฝันอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น แต่ใครจะไปคาดคิดว่าการโพสต์หางานธรรมดาธรรมดาจะกลายเป็นตั๋วเดินทางที่เดินไปสู่ขุมนรกที่ต้องทนทุกข์ทรมานอยู่ในเงื้อมือของขบวนการสแกมเมอร์ วิธีการที่แพร่หลายมากสุดของกลุ่มสแกมเมอร์คือประกาศรับสมัครงานตามโพสต์โซเชียลมีเดียต่างๆ ส่วนใหญ่มักระบุหาคนทำงานต่างประเทศ ตำแหน่งแอดมิน โปรแกรมเมอร์ พนักงานบริการ พนักงานการตลาด หรือแม้กระทั่งเกษตรกร จูงใจด้วยเงินเดือนที่สูงผิดปกติสวนทางกับเนื้องาน แล้วก็จะใช้คำโปรโมทว่างานสบายรายได้ดีไม่จำเป็นต้องมีประสบการณ์วาดฝันวิมานให้กับคนทั่วไปที่ใฝ่ฝันอยากจะลืมตาอ้าปากได้ในยุคเศรษฐกิจข้าวยากหมากแพง บางกรณีก็ใช้ความเชื่อใจของคนรู้จักกันล่อลวงให้เข้าไปทำงานคอลเซ็นเตอร์ด้วย เช่น ชักชวนผ่านคนรู้จักให้ไปทำงานด้วยกัน โดยจะบอกว่าเป็นงานง่ายได้เงินดี ซึ่งส่วนใหญ่นายหน้าเหล่านี้ก็อาจได้รับค่าหัวจากการหลอกคนเข้าทำงานในศูนย์สแกมเมอร์ด้วย หรือไม่ก็รับสมัครงานสีเทาแบบโต้งๆ เช่นไปทำงานที่คาสิโนแถวกัมพูชาหรือเมียนมา ซึ่งอาจเป็นเหตุผลสนับสนุนให้คนบางกลุ่มเชื่อว่าทำไมงานนี้จึงมีรายได้ที่สูงกว่าที่อื่นแต่โพสต์รับสมัครงานเป็นเพียงแค่หนึ่งในวิธีการหลอกลวงเหยื่อเท่านั้น เพราะว่ายิ่งนานวันกลลวงหลอกคนเข้าไปทำงานในแก๊งสแกมเมอร์ยิ่งแนบเนียนมากขึ้น กรณีที่เรารู้จักกันดีคือหวังซิง นักแสดงหนุ่มชาวจีนที่ถูกหลอกไปเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในเมียนมา ก่อนจะได้รับการช่วยเหลือออกมาหวังซิงเผยว่าเขาได้รับการติดต่อว่าจ้างให้มาทำงานที่ไทย โดยผู้ติดต่อแอบอ้างชื่อบริษัทบันเทิงชื่อดังของไทย ทำให้เขาไว้ใจในชื่อเสียงของบริษัท จึงตัดสินใจรับงานดังกล่าว และเมื่อมาถึงสนามบินสุวรรณภูมิ มีรถมารับและพาตรงไปยังอำเภอแม่สอด ข้ามชายแดนไปเมียนมา เช่นเดียวกับที่สิงคโปร์ก็เริ่มสอบสวนบริษัทแห่งหนึ่งที่เปิดรับสมัครบุคลากรเข้าทำงานในประเทศ แต่เมื่อรับคนเข้ามาทำงานแล้วก็จะบอกพนักงานว่าต้องไปทำงานประจำการอยู่ที่รีสอร์ทในเกาะกงประเทศกัมพูชาแทน ซึ่งนั่นเป็นพื้นที่ตั้งของหนึ่งในศูนย์สแกมเมอร์ของกัมพูชา เหตุการณ์นี้สะท้อนให้เห็นว่าชาวสิงคโปร์ตกเป็นเป้าของแก๊งสแกมเมอร์จนต้องออกเตือนประชาชนให้ระวังการรับงานที่ผิดปกติ โดยเฉพาะการส่งไปทำงานที่กัมพูชาจะเห็นว่ากรณีเหล่านี้เข้ามาในรูปแบบของการจ้างงานที่ปกติ ไม่ทันคาดคิดว่านี่จะเป็นหนึ่งในวิธีการของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ และทำให้มีเหยื่อถูกหลอกไปทำงานอยู่ทั่วทุกมุมโลก